สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มสองตัวเทิงแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะเนาะเอ่อสองตัวบนชุดเต็มพี่น้องจ้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดและสี่แปดจากแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางชุดเต็มบนเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วชุดเต็มล่างเพิ่นเออชุดล่างชุดเน้นเพิ่นเข่าเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทาง เอส เค อี เนาะค่ะ ไผมากกะจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างว่าซั่นค่ะพี่น้องคะอ่าเลขเด่นบนล่างเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนหกกับสี่เด่นล่างสี่กับสองพี่น้องจ้าคือยายไพ่เลยเด่นบนล่างสี่เนาะค่ะ เอ่อเด่นบนล่างสี่เนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของอันเพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะพี่น้องอาคันมากะจังจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาให้รวยว่าซั่นพี่น้องจ้าเอาให้รวยเพิ่นบอกว่าจังซี่เพิ่นให้มางวดนี้เด่นเก้าว่าซั่นเก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าแปดพี่น้องจ้าคันมากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะวันนี้มีตำลาวเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางตำตำลาวเนาะจ้าเนาะ กดติดตามช่องยายไพพากินพารวยได้เลยเนาะค่ะวันนี้มีตำลาวเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักตำลาวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนว่าซั่นเอ่อแนวทางร้อยบนของอันอาจารย์มังกรเมไลเนาะจ้างวดที่แล้วร้อยบนให้ห้ากับหกมาหาเนาะพี่น้องงวดนี้ร้อยบนอยู่ที่สามตัวเดียวเน้นๆพี่น้องจ้าสำหรับผู้ใดมักแนวทางร้อยบนกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเอ่อเป็นแนวทางของอัน แอดสิบเก้า เพิ่นบอกว่างวดนี้ต้องมีสี่แน่นอนว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้สามงวดนี้ต้องมีสี่แน่นอนว่าซั่นพี่น้องจ้ามักสี่กะจวดจาดเด้อพี่น้องยายไพมาแล้วเนาะ <laughs> สำหรับผู้ใดมักสี่กับยายไพกะจวดจาดฟาดบึ้มคอมเมนต์เขามาคุยกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มักคือกันแต่ว่ามายากมากเลยพี่น้องเพราะว่า สี่นี่ เอาตรงๆโลด บักหลายงวดแล้วสี่บ่มาจักเทื่อเนาะค่ะแต่ว่าคันงวดนี้มาก็สิคักอยู่ดอกเพราะว่า อันนี้บ่แม่นเลขเฮ็ดยายไพเด้พี่น้องเลขในความรู้สึกที่ว่ายายไพมักเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดทะเลใจเนาะค่ะแอดทะเลใจให้มาแอดทะเลใจบอกว่าผู้ใดงบหน่อยชุดวัดใจไปเลยว่าซั่นแอดทะเลใจว่าเนาะจ้า อ่าสองเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งกับเก้าสองว่าซั่น ฟันเน้นๆมาจ้าพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจเนาะจ้ะมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคำชะโนดว่าซั่นพี่น้องจ้าเลขเด่นคำชะโนดงวดที่แล้วเข้าสามศูนย์เด่นสามเนาะจ้ะงวดนี้เด่นห้าและสามว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นห้ากับสามอยู่ทางพี่เด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่าห้าสามเก้าสองตัวอยู่ที่ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าเก้า สามเก้า ห้าแปดและสามแปดเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางของอัน คำชะโนดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางแอดหนูน้ำพี่น้องจ้าเบิ่งให้จบคลิปหนูน้ำสมายสิบล่างสูตรเดิมเนาะค่ะสิบล่างสูตรเดิมมาแล้วเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่างวดที่แล้วเพิ่นว่าเข่าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นเข่าหาสามศูนย์ตรงเลยเนาะจ้ะ น่าจะมีอยู่เก้าชุดเนาะพี่น้องงวดนี้มาดูค่ะอ่าสี่ศูนย์สาม สี่ห้าศูนย์ สี่ศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้า สามหกห้า สองตัวอยู่ที่สามหนึ่ง สามสอง สามสามและสี่เก้ามักตัวใดจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าอ่าเลขไทยว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทาง เป็นเป็นแนวทางเลขของผู้ใดยายไพก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเขียนว่าว่าไว้ว่า หวยไทยเนาะค่ะชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของอาจารย์สมหมายอาจารย์สมหมายบอกว่างวดที่แล้วเด่นล่างอยู่ที่ศูนย์ห้าหกมาหกเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งสามสี่พี่น้องมักตัวใดพี่น้องจ้าหนึ่งสามสี่เลือกเอาติดสี่ยายไพ่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขดับยายไพ่ดับดับแปดล่างเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ฟังคลิปเนาะจ้ะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่ายายไพ่เลขดับเจ้าเจ้าใดเจ้าคือบ่บอกข่อยแน่ว่าซั่นบอกตั้งแต่คลิปแรกเลยตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าดับแปดล่างเนาะจ้ะดับชนกันกับแอดนางวดที่แล้วก็ดับชนกันงวดนี้ก็ดับชนกันเนาะค่ะเนาะดับแปดล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า อ่ะอาจารย์เสือคิมชากลางลาวสิบหน่วยล่างเนาะจ้ะเจ็ดแปดเก้ามาโตบ่มาหลักสิบกับมาหลักหน่วยนี่ละว่าสั้นอาจากแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะการมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่า เป็นแนวทางของอาจารย์บุรินทร์วสันเนาะจ้ะสามตัวเทิงมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะสามตัวบนวสันเนาะพี่น้องมาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นก่อนเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหนึ่งสามเก้า หนึ่งห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวอยู่ที่สามเก้า สามแปด สามเจ็ด ห้าเจ็ดและห้าเก้าวสันพี่น้องจ้ะแนวทางของแอดบุรินทร์เนาะค่ะคันผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับอาจารย์อัศนัยเนาะจ้ะดับลางงวดที่แล้วดับสี่ออกหกสองเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับเก้าล่างว่าสั่นพี่น้องจ้าเอาผู้ใดมาเก่าขอจวดจาดฟาดบ่มเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะขั้นมากะจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของอันแอดพฤหัสเนาะจ้ะแอดพฤหัสเราให้มาแล้วบอกว่าอ่ามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสามสิบเอ็ด เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า อ่าเลขเลขเด่นเด่นหาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้มาสองห้าห้า ห้าสองสามห้าสามสามและห้าสามสองแจะสูตรมาให้ส้มมาสั่นจากสูตรผู้ใดเนาะเพิ่นแจะมาให้เบิ่งเนาะค่ะคันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปักหลักสิบบนแนวทางของแอดคูเมืองเนาะจ้ะงวดที่แล้วสามห้าศูนย์มาสามเนาะจ้ะงวดนี้เจ็ดเก้าหนึ่งปักหลักสิบบนแอดคูเมืองเนาะค่ะเนาะแอดคูเมืองเนาะค่ะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้ะอ่า ไทยชุดเดียวว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่นให้ห้าสามศูนย์สูตรนี้ยายไพ่บ่ได้ลงให้เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสี่ศูนย์และเจ็ดศูนย์อุ้ยสี่ศูนย์มักเนาะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดศูนย์ว่าสั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะสามตัวตรงเม็ดเดียวสี่เจ็ดศูนย์ว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้สูตรนี้ของอาจารย์ท่านนี้เขาดีเด้พี่น้องต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งแนวทางสี่ชุดสี่ตัวเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าห้าเก้าสามศูนย์ว่าสั่นสี่สี่เจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะอ้าวจวดจาดเด่นอยู่ที่สี่เนาะค่ะน้องวันนี้เด่นอยู่ที่สี่แม่นบ่ค่ะหรือว่าชุดที่สี่เอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะน่าจะเด่นอยู่ที่สี่แหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้สี่มาสองตัวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์มาตาสีบุญเรืองเนาะค่ะ ดับสนิท ดับสิบหน่วยบน ดับหกเนาะจ้าเนาะสิบหน่วยบนดับอยู่ที่หกเนาะจ้าอ้าวหกบ่มาหกบ่มาสองตัวเทิงเนาะค่ะเนาะเว้าง่ายๆซ้ำนี่โลดเนาะค่ะเนาะหกไม่มาสองตัวเทิงว่าสั่นเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มากะจังจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนใจรักว่าซันจ้าพี่น้อง คนใจรักให้อะไรมา มาเบิงค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิงเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามตัวอยู่ที่เอ่อสี่ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่แปด และเจ็ดสี่เก้าเนาะจ้าสองตัวอยู่ที่สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า และสี่ศูนย์ว่าซั่นเพิ่นก็มักสี่และสี่แปดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มักสี่คือกันกับยายไพ่เนาะค่ะ เอามากระจวดจาดฟาดบึ้มเลยเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเสือว่าซั่นพี่น้อง โดนโดนมาเทื่อนึงเนาะค่ะแอดเสือเนาะอ่างวดที่แล้วเพิ่นให้หาศูนย์เออศูนย์สามห้าว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าหนึ่งสามหนึ่งสามนี่เป็นวันเกิดลูกสาวยายไพ่เลยเด้ยายไพ่บอกว่ายายไพ่จะจวดจาดหนึ่งสามกับสี่ศูนย์เนาะจ้างวดนี้เนาะเอ่อเพิ่นบอกว่า หนึ่งสามหนึ่งห้าและห้าสามว่าซั่นกันมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำได้เลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแอดเสือเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอามาตัดซ้ำนี่ แต่ว่ายายไพ่เพิ่งจะเห็นเด้อพี่น้อง แนวทางของแอดเสือลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนของแอดนางฟ้าเนาะจ้าบอกว่าดับบนหกว่าสั่นวงสีดับอีหลีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าให้ดับมาดีเนาะจ้างวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่าง เอส เค อี เนาะค่ะ เอส เค อี ล่างเพิ่นบอกว่าเด่นห้าล่องสองว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างเนาะจ้าดับสองล่างว่าสั่นพี่น้องอ่ะดับสองชนกันค่ะอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าเด่นบนเด่นบนของอาจารย์วิรัตเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเด่นสามบนเนาะจ้ะมาหาสามศูนย์งวดนี้เด่นแปดบนว่าสั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดหนูน้ำสิบล่างว่าสั่นเพิ่นบอกว่าอ่าตามรุ่นต่ออีกที่เด้อว่าสั่นจ้าแนวทางเด่นสิบล่างอ่าแนวทางของแอดหนูน้ำว่าสั่นจ้าพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะอ่างวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ลงสูตรเอ้ยงวดที่แล้วเพิ่นก็ลงให้ได้หกศูนย์สองเนาะ ถือความเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง บาทที่งวดนี้เพิ่นมาเฮ็ดมาแบบเก่าเพิ่นบอกว่าห้าเก้าหนึ่ง พี่น้อง ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ และหนึ่งศูนย์ เอาไปจับใส่แนวทางของแอดเพี้ยนเพี้ยนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเหลือศูนย์ตัวเดียวเนาะจ้ะห้าศูนย์ เก้าศูนย์ และหนึ่งศูนย์แม่นบ่ค่ะพี่น้องมักนำบ่ขั้นนับมากกว่าจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า